อันนี้เป็นเพลงไม่ก้องปีเดียวครับเป็นชื่อเพลงว่า ข้าวเหนียวม่วงครับ
เมืองนรกผีเปรตก็นุ่งห่มขนมลา
เอาเออ
เดี๋ยวบอก
เอาเออ
เมืองนรกผีเปรตก็นุ่งห่มขนมลา
ดูซีรีส์เกาหลีเลยขายดีชุดโกโกวา
ฮะ
ว่าดูซีรีส์เกาหลี
เลยขายดีชุดโกโกวาแล้วไม่เกี่ยวเลย
อ๋อแล้วก็มาจากซีรีส์เกาหลี
ดูซีรีส์เกาหลีเลยขายดีชุดโกโกวา
เดี๋ยวจ้ะฟังว่าเดี๋ยว ไม่เจ๋ไม่เจ๋ไก่เต้กัน
อันข้าวเหนียวบักม่วง
บ่อึดดอกอันข้าวเหนียวบักม่วง
ตอนนี้ตำตำเทรนตำสมัยตอนนี้ที่กำลังดังอยู่เลยครับเรียกว่าแบบแนวแรปเปอร์
แรปเปอร์
ครับ
ซึ่งงั้นนั่งเวลก็ทำไมแบบนี้
<laughs> ก็เมื่อก่อนทำเพลงเร็วเคยทำเพลงหนึ่งแต่ว่าเพลงแรปเปอร์แบบเต็มตัวบัดนี้นี่ไม่ไม่เคยทำ
ไม่เคยทำ
ทีนี้คนแต่งก็ไม่เคยแต่ง
นั่งนั่งกันนะ
กับคนทำดนตรีก็หลอกแรก ซึ่งคนร้องก็ไม่เคยร้องกับ ก็คนร้องกับคนแต่งก็คนเดียวกันนะ
นั่งเป็น
กับ พี่น้องเรากว้างนะครับ
ถึงงั้นคิดว่าการเรียนอย่างกี่จินได้ ประมาณ
ส่วนใหญ่แล้วก็ กล้องพวกแรปเปอร์บันนี้คือก็จะไม่ค่อยเน้นดนตรีมากก็มีกลองกลองอิเล็กทรอนิกส์ drum ก็คือเป็นกลองที่ดัง คนนั้นนะครับแต่ก็มี ซินเสียงซิน
ไอ้โอ้ยตอนนั้นไอ้โอ้ยไอ้โอ้ยตอนนั้น
มันเอาอะไรมาแล้ว
ใส่จัด
ฮะ
ใส่จัดเวท
และ วี เอ็ม สอง เอ็ม สอง บี สอง
อ่าชิ้นแรกเริ่มกลองก่อนเลยครับกลองครับ ต่อไปนะครับชิ้นที่สองก็เป็นชิ้นเขาเรียกว่าเสียงซิน เอ่อรองพื้นคอร์ด เพราะว่าถ้าเป็นพวกนี้ถ้าเราใส่เบสก็มันจะกว้างไปไหนออกนะครับ
เอามาเราเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้
ไม่เข้าเลยว่ะ
เดี๋ยวนี้เมืองไทย
ก็ทำโยโย่นุกก่อนเนาะ
ฮะ
ฮะฮะ
แต่แต่ได้ อ่านมาเลยยังไม่เดี๋ยว
ฮ่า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 
ไอ้เร้ยเพลงไอ้เร้ยมึงลง
ว่าผมร้องแรปเปอร์
แรปเปอร์เขาว่าโยโย โยโยไม่ใช่ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่าเอาตามเอกลักษณ์เรานี่ เดี๋ยวนี้
เราก้าวคือ
เดี๋ยวนี้เมืองไทย
อะ
เดี๋ยวนี้เมืองไทยเขาบ้าอะไรกันเป็นช่วงๆชี้ไหมหรือว่าชี้ใด
ๆอะไรเนี่ย จี้นะ ได้เลย
เดี๋ยวนี้เมืองไทยเขาบ้าอะไรกันเป็นช่วง
จะจำได้ เพลงไทยอะไร
ๆเดี๋ยวนี้เมืองไทยเขาบ้าอะไรกันเป็นช่วงๆข้าวเหนียวมะม่วงเขาขายกันเต็ม
ไอ้ร้อยวะลงปลื้อวะ
มาตั้งแต่รุ่นโคตรตายาย
เมื่อก่อนมะพร้าวน้ำหอมไข่เอ้ย
ต่างๆหน้าหน้าบ้ากันเป็นทีทีเห็นไหม
เวิงว่าง
ไอ้ไอ้ก็
ต่างๆหน้าหน้าบ้ากันเป็นทีที
ไปไปไอ้ตาใหญ่ไอ้ต้น ต่างนานาบ้าไอ้ก็
ข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวไก่คนคนคนไม่จัดตีเดียวเมือง
มันโรงยาต่ำจากนี้กันอ๋อ
คนใต้
อ้าว
ข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวไก่คนใต้
อ้าว
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
เอาไหม
ข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวไก่คนใต้ว่าไง
น้ำเทเวียน กินตั้งแต่ว่าเจ้าไก่ครับ กินตั้งแต่ว่าเจ้าไก่คำอย่าเว้ยแต่อย่างเอ๋ยออกเวียนว้ายอยากน้ำเทเวียน อ่ะ นี่อะไรเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อข้าวเหนียวม่วง ใช่ไหม
<laughs>
ว่าน้ำเทเวียน
เป็นข้าวเหนียวเรียน
ข้าวเหนียวเรียน น้ำเทม่วง อะไรวะ
เตม่วง
น้ำเทม่วงควรมันเร็วนั่น เรียกอะไร เป็นก้อนไม่เป็นก้อนรองยาก็เป็น
เคยลองไหมนะ
ไม่เลย
ไม่เคยลอง
คนขี้จอคนขี้จอมันจะเป็น
ก่อนจะรองเป็นเราก็เป็น โอ้ยบอกมองก็สอบานคอยรองอะไรก็
มันก็สอน
นี่จะบอกกำไรที่ค่ายเอทีเค ลองลองลอง ผมไม่อยากลองเลยมันเพิ่งเล่นครับ
อ่าเพลงผมแรปครับไม่ใช่ร็อกครับแรปแรป
ตามใจร็อกตามใจแรปแรกกว่ามารุดแหลมรุดแรกบ้าบ้าเต่งไตห้องแรก
เฮ้ยเพลงไอ้เฮ้ยมึงลงอ่ะ อ่าคือว่าแรปเปอร์ก็จะไม่เพื่อนแรปเปอร์
แรปเปอร์เขาว่าโยโย โยโยไม่ใช่ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าเอาตามเอกลักษณ์เรานี่ เดี๋ยวนี้เมืองไทยเขาว่าอะไรกันเป็นช่วงๆข้าวเหนียวมะม่วงเขาขายกันมาตั้งแต่รุ่นโคตรตายาย
อยู่มันใหญ่
ใหญ่นะ
หนูไม่ต้องแล้วด้วยแล้วเดี๋ยวก็แรงไม่ออกแล้ววันนี้
คือว่าแรปเปอร์ก็จะไม่เพื่อนแรปเปอร์
โอ้ย หมด ไอ้นะ
มาต้องก่อนเดี๋ยวเต้นก่อน
มัน
ก็เดี๋ยว
ไม่รู้ใคร
เอ็มวีเพลงอะไรกันนี่
อ่าเพลงข้าวเหนียวมะม่วง
กินต้นเข้าไป
เออแม่
ไม่เห็นแข็งสักที
บ่ได้อะไรกันเรานะ
ฮ่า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 ไอ้เร้ยเพลงไอ้เร้ยมึงลง
อ่าคือว่าแรปเปอร์ก็จะไม่เพื่อนแรปเปอร์
แรปเปอร์เขาว่าโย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 ไม่ใช่ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่าเอาตามเอกลักษณ์เรานี่ เดี๋ยวนี้เมืองไทยเขาว่าอะไรกันเป็นช่วงๆข้าวเหนียวมะม่วงเขาขายกันมาตั้งแต่รุ่นโคตรตายาย ในเมืองโยไอที
โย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 
ฮ่าฮ่าเมื่อก่อนมะพร้าวน้ำหอมขายแหลกซื้อแดกกันเป็นทลาย กินต้นเข้าไปเชี่ยไม่เห็นแข็งสักที
มีแกงหรือนำพร้าวดิโย โยโยโย
ฮ่าฮ่า คือว่าเมืองไทยประมาณแบบว่าชอบเชื่อคนง่ายเวอร์วอดวายเกือบชิบหายกับบอลสีต่างๆ
พอแล้วหยุดแล้วพอแล้วต้องมันกันแล้วหยุด
ต้นเป็นร้านไม้ด่างตั้ง
เอานั่งคนแล้วรู้แล้วนะ
เขาว่าโยไม่ใช่ฮะโยโย
ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าวเหนียวม่วงข้าวเหนียวสังขยาก็ดีนะถือว่าเป็นของไทยๆข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวไก่คนใต้ว่าไง
โย
กินมะม่วงนี่เดี๋ยวถ้าผีเจ๊ไก่ก้อนจังดีแต่ถ้าไม่เจ๊ก้อนมันเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยว กองเลย อืม สวัสดีคุณผู้กว้างแม่ตาเวอ ลูกเดียวนั่งนั่งยาวไว้ มา เอ้ยกาบล็อกเลยกันกาโบงไอ้เอ้ยกาบล็อกเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นนะก๊อฟลงเลยปีเจ๊กัน พุทธังเปรียวตะมังเปรียวสังกังเปรียวเจ๊กจากบุญนั่งนองเดียวก็ให้เปรียวตลอดปวง เปรียวตลอดปวงเปรียวที่เป็นเป็นมะม่วงก็บารมีที่จะเป็นติดตาจงหมัดซะด้วย คอยมาจิ้งสู้อยู่ในรถดีตั้งเปรียวตั้งเค็มเต็มไปด้วยความ มีจำเนียงก็ให้จับเพียงเรา ขอให้บารมีปกปักรักษาอาปากกวางเคี้ยวเลยหลงว่าเคี้ยวเลยเอาอาปากเอาอาปาก กินให้พี่น้องเห็นกันไอ้ร้อยกินเลยกันเลยเลย เคี้ยวหมดก่อน เดี๋ยวกลับเลย ว่าเสียงดีไหม กลับเลยตัวเดียวกลับบด เสียงเลยเสียงดี เอา
ตกกลางดึกลมว่าเมาจอเจ้าจอเจ้าจอเจ้านอนกอดมอนกลาง วายวังกา
ไม่เจ๊กให้ใครแล้ว กินแล้วจ้ะ ไม่เจ๊กเลย
หน่วยหน่วยเพชรไม้นะงั้น
มันไม่โตก็แล้วแต่เรียกมันมาดัน ไม่เจ๊กแล้วทีละ เสียจือหมดหม้อจ้าหมูตั้งไว้แล้ว
หน่วยรักนวลที่เพื่อมาจ่ายหน่วยนั้น
นี่นี่นี่กวางเลยนี่ปีเจ๊กนี่จะไม่เจ๊กทีนะ จะขอขอบพระคุณพี่น้องนะบุญหนักที่ได้รักห่วงใย จะเอ่ยที่ทันได้ห่วงแอนเห็นไหมไม่ปลอ
ไม่ปลอไม่ปลออะไรกับนี้อะไรกับนี้
น้ำลายยอดวายนะที่นางไหลจัดพี่น้องเอ้แควนแควนเห็นไหมแจ้งดีทันทีให้บอกกินเข้าไปนี่
ถ้านั่งเบี้ยวกินได้ไหม
แจ้งปันเบือกัน
ลองเลยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อ
ก็บารมีนี่ที่ตั้งไล่ก็ให้ได้เมียหนุ่มเลี้ยวก็ให้นั่งหนุ่มเลี้ยวให้จงมีจำเนียงที่เจียงดี เพื่อบารมีปกปักได้รักษาไหนมันอยู่ไหน อืมเอา
เอาไป
ไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ตรง เกี่ยวเลยเกี่ยวเกี่ยวเลยกับกับกับ ว่าบดให้มันม้วน
ครับนี่กับใต้เลย
เอา
ครับ
ขอบพระคุณแควนแควนขอบพระคุณแควนแควนจะไม่ดี ถ้าไม่ดีก็เท
เฮ้ยเดินว่ากี่ลูกกี่ตายกี่ลูกกี่ตาย
ขอไม้นั่งตรงมาจัดสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมที่เข้ามาให้กำลังใจพวกเรานะครับกี่ตึ้งกี่ตึ้ง
เจ็ดร้อยสิบเก้าคน
สวัสดีครับสวัสดีครับช่วยแชร์ด้วยนะครับผู้ชมที่เคารพที่ยังรักสายันสัญญา อืมอืม
ยามแจ้งแดดแดดร้อนนะบ่าวนะ
จำเจงจำเจงจำเจงจำจับจับตึงตึงโกเจงจำเจงจำเจงจำ